มากกว่านี้นะ
ใช่ เสียดายเสียดายถ้าวันจีนที่เราไปเยือนจีนนะชนะนะวันนั้นจบเลย
เสียดาย หลายคนต้องเลิกเล่นไง
ไทยเยอะที่ไปดูถ้าอย่างไทยที่บอกว่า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 เอ่อเล่นไม่ดีอะไรเงี้ยทุกคน
ค่ะ
เข้าใจแล้วทุกคน happy ทั้งหมดที่ดูแฟนบอล
โอ้วันนั้นเราก็เหนื่อยนะยิงเข้ากรอบสามสิบห้าครั้งได้มั้ยหรือสามสิบสี่ครั้งนะ
ครับ
อืม
แต่ว่ายิงตรงยิงโอกาสยิงแต่ว่า
โอกาสยิงโอกาสยิง
ค่ะ เสียดายเสียดายแมตช์จีน
เสียดายไปพลาดโดนเขาโดนเขาโดนโดนเขาไปตี โดนสวน โดนสวนอันที่โดนหนึ่งหนึ่งนั่นแหละครับไม่อะ ตรงนั้นน่ะ
เสียดายแมตช์จีนนะคะก็น้องก็พูดกันตลอดชนาธิปนี่เขาเป็นคนที่แบบวินัยดีแล้วก็สนิทกันมากค่ะเป็นผู้จัดการเป็นดีกว่า จะขออนุญาตทำภาพข่าวนะคะ
ครับครับครับ
โอเคค่ะขออนุญาตค่ะ กล้องนี้ก่อนนะคะ ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตกล้องนี้นะคะ
ทันกันเต็มยังครับ
ขออนุญาตกล้องนี้นะคะ ขออนุญาตกล้องนี้นะคะ
ขออนุญาตนะคะ
ขออนุญาตกล้องนี้นะคะ
กราบขอบพระคุณมากเลยค่ะ บอกว่าอะไรอ่ะท่านท่าน